ที่แล้วเนี่ยเราดูการเคลื่อนที่ของร่างกายอ่ะหนูมีชีตอันนี้ไหมลูก เราบอกว่าการใช้กล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ลักษณะของ อันนี้เขาข้อ 58 ถามว่าอะไร จากภาพการบินของผึ้งในขณะปีก ช็อต feel 58 ข้อ 6 58 นะ จากภาพการบินของผึ้งเนี่ยขณะปีกกดลงเนี่ย นะคะ กล้ามเนื้อทำงานยังไงอ่ะทีนี้เด็กๆคำว่า anti เนี่ยนะคะ Anti แปลว่า anti นะ anti fan ก็คืออะไร เหมือนแบบ ก็คือแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ แฟนคลับกับ anti fan เนาะซึ่ง anti แปลว่าตรงข้าม เพราะฉะนั้นการทำงานอะไรก็ตามนะคะ ที่มีคำว่า antagonism antagonism คือการทำงานแบบ ตรงข้ามกันฉันไปซ้าย เธอไปขวา แบบเนี้ยนะคะ เป็น antagonism มันเกิดได้ในหลายรูปแบบเลยนะ เช่นฮอร์โมนก็มี antagonism แต่อันเนี้ยค่ะเป็นลักษณะของกล้ามเนื้อ ที่เป็น antagonism โอเค ไปดู
พี่น้ำไปดูร้านดอกไม้กันไหม
พี่ไม่ชอบไปแข่งกับใคร พี่จะซื้อลานดอกไม้มาดูคนเดียว ฉันเข็ดแล้วกับการไปงานนั้น มาสอนต่อดีกว่า ฉันจะสรุปให้มา อ่ะ เด็กๆนิดนึง การทำงานนะคะ มันมีหลายรูปแบบใช่ไหมของกล้ามเนื้อเนาะ ถ้าเป็นเรียงลำดับตามลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ กลุ่มโพรทิสตา แป๊บนึงนะ โพรทิสตาเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์เดียวเนาะ การเคลื่อนที่เนี่ย เช่นอะมีบา อะมีบาใช้อะไร ลักษณะของอะมีบาแบบนี้ใช่ไหม เขาก็จะใช้ pseudopodium ก็คือเท้าเทียมนะคะ ซึ่งโครงสร้างของเท้าเทียมเนี่ย ก็จะเป็น cytoskeleton ที่เป็นไมโครอะไรคะ microfilament นะคะ ต่อมา ยูกรีนา และพารามีเซียม อ่ะยูกรีนาอันนี้นะคะ ก็จะใช้โครงสร้างที่เราเรียกว่า flagella flagella เนี่ยนะคะ มันเป็นหางยาวๆแบบนี้เลยเนาะ ส่วนโครงสร้างอันนี้คืออะไรคะของพารามีเซียม cilia flagella นะคะ และ cilia เนี่ย โอ้ย สระอีผิดตำแหน่ง มันเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็น cytoskeleton ที่เป็นอะไร microtubule ซึ่งมันจะมี2ส่วนเนาะ ถ้าเป็นส่วนฐานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น9บวกอะไร9บวก0ก็คือโครงสร้าง microtubule ที่เป็น9บวก0ส่วนที่ไม่ใช่ฐานนะคะ ก็เป็น9บวก2ตามนี้นะ <coughs> ต่อมา ถ้าขยับมาจากการเป็นโพรทิสตาที่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ย เรามาดูที่สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มันก็จะมีหลายกลุ่มเนาะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง invertebrate ส่วนใหญ่เนี่ย invertebrate หรือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังอะค่ะ มันก็จะใช้ โครงสร้างที่เหมาะกับการอยู่ในน้ำนะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำเนาะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ เออ นี่คือใคร แมงกะพรุน This is แมงกะพรุน jellyfish เนี่ย jellyfish เนี่ย มันจะมีกล้ามเนื้อตรงนี้นะลูก กล้ามเนื้อขอบกระดิ่ง อ่ะซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะที่ใช้ในการบีบตัว พอมันบีบใช่ไหมกล้ามเนื้อขอบกระดิ่งตรงนี้มันก็จะเกิดแรงดันน้ำลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเกิดแรงดันน้ำแบบนี้ค่ะ การเคลื่อนที่มันก็จะขึ้นไปด้านบน ก็คล้ายๆกับตัวหนึ่งนะ ก็คือหมึก อย่าอาบอราจีนะ หมึกนะ ปลาหมึกอะ squid หมึกแบบ squid เหมือนเครื่องหมายชี้เนาะ เครื่องหมายชี้เนี่ย เวลามันใช้อะค่ะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าไซฟอนเนี่ยยื่นออกมา เฮ้ยทุเรศมากเลยอะ บอกไม่ถูก ไซฟอนเนี่ยนะ มันจะมีการพ่นน้ำออกมาได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพ่นน้ำเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มันใช้แรงดันน้ำนะ หรือแม้กระทั่งหอยเลยไม่อยากว่าเลยอะ
พี่ขอดูยูกิน่าใหม่ได้ไหม
หอยบีม อุ้ย เซนเซอร์ หอย ตืด นั่น อัดลง YouTube ด้วย
พี่แม่รู้แน่
แม่พี่น้ำเหรอ
ขอดูข้างบนยูกิน่าหน่อย
ไม่เห็นกรีอ๋อ ต้องสุด เมื่อกี้คือแบบใช้โน้ตบุ๊กอยู่แล้ว เอ๊ะทำไมไม่ผ่าน ไม่เหมือน เอาอะไรไม่เหมือน มันก็วาดเหมือนกันหมดอะฉันอะโอเคไหม หอยเหมือนกันนะ หอยไม่อยากวาดอะ อ่ะ หอยนี่คือหอย
พี่ก็เขียนอะไร
หอยมันแลบออกมา หอยแลบ หอยเนี่ย มันมีแลบๆแบบนี้ออกมา อันนี้คือเปลือกหอย ข้างในเปลือกหอยเวลามันแงบอะมันจะมีไซฟอนเล็กๆอะยื่นออกมาแบบนี้ หอยนะ จริง
มันหอย
เอ้ย จริงๆเราสามารถผ่าหอยกันได้นะ
เอาเปลือก
ผ่าหอย
เอาเปลือกอะนะ
ตอนเรียนฉันเรียนผ่าหอยแครงเว้ย
พี่แง้ม
มันหอมดีนะ
น้ำหอย
หอมหอยมันหอมอะ
เสร็จแล้วเอาไปลวกต่อ
ขมขี้มืออะ <laughs> เห็นตอนผ่าแล้วก็กินไม่ลงแล้วลูก ผ่าปลาหมึกใช่ไหมเราก็ไม่อยากกินหรือว่าเราผ่ากุ้งอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเรากรีดยังไงหรือมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันไม่ได้เหมือนหั่นเคย
หรือดาวทะเลใช่ไหมดาวทะเลเนี่ยนะคะ มันจะมีท่อน้ำค่ะมันใช้ท่อน้ำเนาะ ในการ พ่นออกมานะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนที่นะคะ คราวนี้ไอตัวที่เป็น antagonism เนี่ยมีตัวอะไรบ้าง คำว่า antagonism อะแกมันคือการที่กล้ามเนื้อสองกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานตรงกันข้ามกันเช่น แขนเรา อุ้ยพอดีเลยวันนี้ใส่เสื้อแบบโชว์กล้ามมา อ่ะเดี๋ยวพี่น้ำพาไปดูด้านบนนะ antagonism นะอยู่ด้านบนพอดี antagonism เป็นกล้ามเนื้อสองชุดที่ทำงานตรงข้ามกัน เดี๋ยวพี่น้ำพาไปดูข้างบนอ่ะตรงนี้นี่คือลักษณะของ antagonism ทางซ้ายและขวาเลย antagonism โอเคเราดูแขนของเรา ตายแล้วอุ้ยตายแล้วมันต้องอยู่ใน YouTube ตลอดไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสวยคือเราจะเคารพอ่ะอันนี้ข้างบนน่ะลูก ข้างบนมันคือ biceps ใช่ไหมโอ้โหพอดีเลยอะ <laughs> ข้างบน biceps บนบอใบไม้ใช่ไหมบนบอใบไม้ biceps ล่าง triceps บอตอบอตอ biceps triceps อ่ะคราวนี้มันจะมี2ลักษณะในเด็กดูการที่เรางอแขน กับเหยียดแขน อ่ะตอนงอแบบนี้ก่อนบน biceps เป็นยังไงคะ biceps งอแขน มันหดนะลูกตอนงอแขน biceps หด triceps เป็นไง คลาย biceps หดลองจับดูของตัวเองก็ได้ตรงนี้หด MK ลองดูดิ จับอ่ะจัดลองจับ MK ดิ เฮ้ย ไหนให้เพื่อนจับ เชื่ออยู่ส่วนด้านล่างคือ triceps ลูก triceps
พี่น้ำหนูเห็นรับรู้เลยเลย
ไม่มีไงหรือไม่มีแรง triceps ก็คลายอ่ะนี่ตรงเนี้ยหด อันนี้ก็คลายด้านล่างคลาย
มันไม่รับรู้เลยเหรอเป็นเก้า
อ่ะต่อมา พอเราเหยียดแบบนี้ biceps เป็นไงฮะ
ปวดแขน
biceps คลาย triceps หด ลิ้นดีจะบอกให้ เพราะฉะนั้นตอนงอแขนกับเหยียดโอ้ยเขียนผิด เหยียดแขน เหยียด มันต่างกันเด็กๆว่าเด็กๆสามารถมองภาพได้นะตอนที่เรางอแบบนี้เนาะบอจริงๆเรื่องเนี้ยออกเกือบทุกปีเลยว่ะเรื่องพวกแบบกล้ามเนื้อสองอันที่ทำงานตรงข้ามกันปีนี้ออกถ้าไม่ออก ก็ไม่เป็นไร บนหดล่างคลายบนหดล่างคลายโอ้ยคันหู โอ้ยคันหัว
ที่น้ำบอกมาก็ออกทั้งหมดอ่ะที่น้ำบอว่าอันนี้ก็ออกอันนี้ก็ออก
ฮะ ก็ใช่ไงมันก็ออกหมดเลยเนี่ย ก็คือบอกมัน100ข้ออะ
เราก็เป็น
100ข้อ
คือจริงๆพี่เป็นหนึ่งในคนออกข้อสอบ
โอ้โหมีปัญญาอะไรไปทำอย่างนั้น <laughs> พี่ก็จะเป็นคนนี้ ต่อดีกว่าเพราะต้องลงอ่ะต่อมานะคะอันนี้ตัวอะไรนี่ ตั๊กแตนยงโย่นะตั๊กแตนยงโย่ก็มีกล้ามเนื้อเหมือนเราแต่เราไม่เรียกว่า biceps triceps เราเรียกว่า extensor กับ flexor ไอ้สีเขียวๆเนี่ยเราเรียกว่า extensor นะคะกับสีฟ้าๆเนี่ยเราเรียกว่า flexor อ่ะทีเนี้ยเราจะเห็นว่าตอนที่มันงอเอาขาเข้านะคะแบบเนี้ย กับตอนที่มัน extend ขาออกไปก็คือเหยียดยืดแขนออกไปเอ้ยยืดขาออกไปเนาะงอกับเหยียดเนี่ย การทำงานของกล้ามเนื้อที่เป็น extensor กับ flexor เนี่ยก็ทำงานตรงข้ามกัน ตอนที่เรางอแขนเข้า extensor จะ คลาย ใช่ไหม แล้วฉันพูดแขนหรือขาเมื่อกี้ขานะลูก flexor ก็จะ หด ส่วนตอนที่เราเหยียดขาตั๊กแตนออกไปพี่น้ำว่าตั๊กแตนนะเป็นตัวออกเพราะว่าเราอ่ะจะชินกับ biceps triceps เว้ยอันนี้เราต้องจำนะ extensor จะคลาย flexor จะหด เฮ้ยผิด <laughs> extensor จะหด flexor จะคลาย อ่ะ
ทำไมต้องเป็นขาตั๊กแตนด้วย
เพราะว่ามันคล้ายๆกับมนุษย์อะเขาก็เลยเอามาให้เราเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูตั๊กแตนนะว่ากล้ามเนื้อ extensor เป็นยังไงเนาะ ตอนที่ extensor อ่ะสรุปแบบนี้ extensor flexor ตอนงอขา extensor คลาย flexor หด ตอน เหยียดขา extensor เฮ้ยพี่น้ำเขียนผิด หด คลาย ถ้าให้เราเทียบอะเราเทียบ extensor ได้เท่ากับกล้ามเนื้ออะไรของเรา bicep หรือ tricep พี่น้ำว่าพี่น้ำเขียนอีกมุมหนึ่งดีกว่าขอโทษนะ เอาใหม่ พี่น้ำว่ามุมเนี้ยมันดูยาก เอางอมานี้ เอาเหยียดมานี้ หรือมันดีละอ่ะตรงนี้แหละค่ะ เอาใหม่ ตอนหนูงอเข้าแบบนี้ใช่ไหมคะของตั๊กแตนนะ extensor คลาย flexor หด ส่วนตอนเหยียดขา flexor หด flexor คลาย พี่น้ำอ่ะจะให้เราจำจากการมอง bicep เข้าใจปะเพราะว่า bicep มันดูง่ายเว้ย ไม่รู้ว่าเรารู้สึกไหม เพราะมันคือแขนเราไง แต่เราไม่มีขาตั๊กแตนติดตัวเอาไว้ ถูกปะ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้ำเลยถามว่ากล้ามเนื้อ extensor เทียบได้กับอะไร แล้ว flexor เทียบได้กับอะไร หนูต้องดูว่าตอนที่เรางอแขนกับตั๊กแตนงอแขนนะคะ extensor มันคลายใช่ไหม แล้ว triceps ก็คลาย แสดงว่า extensor เทียบได้กับ triceps คือมันตรงกันในขณะที่เราทำกิจกรรมเดียวกันคือการงอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร extensor เทียบได้กับอะไร tricep ส่วน flexor เทียบได้กับ bicep เขียนอะไรเนี่ย วันนี้ชินไปไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เขาชื่อชินไหม
ไอ้พวกเนี้ยนะ
พวกนี้คือชินใช่ไหม ชินหมดเลยใช่ไหม
ใช่มันไปรอดอพี่
อ๋อไป
มันไม่ไหวอะมันบอก
ดีแล้วดีแล้วพี่ก็ไม่ไหวถ้ามันมา
เยี่ยม
จริงๆรอดอก็ไปรอดอ ไม่เป็น คุณเล่นคุณเล่น
อ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการจำหรือเรามองได้ไหมล่ะ พี่ว่ามองแบบเนี้ยง่ายกว่า แต่ถ้าเรามองขาตั๊กแตนเป็นอ่ะ เราก็ลองนึกก็ได้ E อยู่ข้างใน F อยู่ข้างนอกแบบเนี้ย เราดูลักษณะว่าตอนงอเข้าใช่ไหม E มันก็จะเป็นลักษณะที่มันคลาย แล้วข้างนอกมันจะหด แบบนี้ แต่พี่ว่ามองแบบเนี้ยก็ง่ายนะ การมองว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันนะ ไตรเซปกับไบเซป ไตรกับ X ไตรกับ X ไบกับ flex โอเค อ่ะ มาต่อนะ อ่ะ คราวนี้ลักษณะของแมลงอะค่ะ มันมีกล้ามเนื้อเนาะ ที่เราเรียกว่ากล้ามเนื้อกดปีก กับกล้ามเนื้อยกปีกนะคะ นอกจากนี้มันก็ยังมีกล้ามเนื้อตามยาว คือลักษณะอันนี้ข้างบนนะคะ มันเป็นกล้ามเนื้อของมันที่ใช้ในการขยับของอะไรของปีกเนาะ เขาถามว่า A คือกล้ามเนื้อตามยาว B คือกล้ามเนื้อยึดเปลือกหุ้มส่วนอก ลักษณะการทำงานแน่นอนข้อเนี้ยสิ่งที่เราจะตัดทิ้งคือ agonism แล้วหนูตอบได้แค่คอควายและงองูนะคะ อ่ะข้อนี้เราจะตอบอะไร ดูมาแล้วใช่ไหมเบมอุ้ยมีการทำกวนวงการบ้านมา
ครั้งแรกที่ทำ
โอเค เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อ A ค่ะเป็นกล้ามเนื้อตามยาวเนาะตอนที่เราอันนี้กดปีกลงนะกดปีกลงเป็นไงคะกล้ามเนื้อ A คือกล้ามเนื้อตามยาวมันจะหด ส่วนตรงเนี้ยจะคลาย ตอบคอควาย ถ้าอันเนี้ยปี65ออกไปแล้วปีต่อไปก็คงไม่ออกกล้ามเนื้อของการบินนะอาจจะเป็นกล้ามเนื้ออย่างอื่นนะ
มันมีอะไรบ้าง กล้ามเนื้ออะไรบ้าง
นี่ไง
กล้ามเนื้อหายใจ
ไบเซปไตรเซป
แค่นี้เหรอ
ขอโทษครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ๋อไส้เดือนดิน64ก็ไม่ออกไส้เดือนดินแสดงว่ามีโอกาสคือไส้เดือนดินก็มีเหมือนกันนะไส้เดือนดินมันมีกล้ามเนื้อเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่น้ำพาเขียน ตามวง กับตามยาวใช่ ฉันเปิดกล้ามเนื้อ เอาหมดเวลาแล้วเนี่ยข้อเดียววันนี้
เฮ้ยไม่เอา
อุ้ยยังไม่ตายค่ะยังอยู่แถวนี้
เออเห็นอยู่
ถ้าตายนะฉันจะเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน แกได้ดูไหม ฉันจะตามแกไปทุกที่
ซ้ายขวา
แกเด็กประถมมันเปิดให้ฉันฟังอ่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอนฉันจะตามแกไปทุกที่ ฮะอะไรนะมีแค่นี้แหละ ถ้าออกมากกว่านี้ก็หนีนะหนีไป เคลื่อนไหว เดี๋ยวประมาณเดือนพฤศจิกก็จะมี IJSO นะสอนฟรีนะชวนพี่ชวนน้องชวนญาติพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมาเรียนได้นะคะ
ต้องชวนไปสอบด้วยเลยนะคะ
ใช่บอกคุณปู่แต่อายุเกินเนี่ย อายุเกินเนี่ยหรือว่าปู่ไม่ถึง15
หลานก็
อะไรนะ
หลานก็อายุ
อ๋อค่ะ เชื่อค่ะเชื่อค่ะเชื่อ อ่ะทีนี้ในเด็กไส้เดือนดินมันมีลักษณะของกล้ามเนื้อเนาะตามวงกับตามยาวเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาไปทวนเองเลย ไม่มีภาพอ่ะไปต่อนะบ๊ายบายมาดูตาโอเค Everybody look at my eye.